All that's left is a window to my soul. Come and get it.
สวัสดีครับ ผมคือนาย เอฟ ซี Gamer นี่คือเกม Far Cry สาม นะครับ ไม่รู้ว่า part ที่เท่าไหร่เราไม่เคยนับเลยนะ อัดอัดแล้วก็อัพลงนะครับ โอเค เราก็จะไปทางเล็กกันนะครับ เล็กเดี๋ยวนี้ โอเค โอ้ ใจเย็นครับ อืม เราทำบาปไว้แล้วอะ ไม่เป็นไรครับ ไม่อยากคิดมากครับ โอเค โอเค ตอนนั้นมีของอยู่นะ แต่ผมไม่เก็บขี้เกียจ ไปดีกว่า ไม่อยากเสียเวลา โอ้โห ดงหมาเนี่ย โอเค สิ่งที่อยากได้มานานก็โผล่แล้วครับ สกายเน็ต โอเค ได้เพิ่มสักที dog skin เอามาทำสกายเน็ตนะฮะ อ๋อ ต้องนานหาไม่เคยจะโผล่ crafting flamethrower โอ้โห ใช้หมาสองชิ้น อืม สกายเน็ต โอเค เดี๋ยวยังมีอีกตัว หมาขี้เลื้อน dog skin สกายเน็ต อ้าว เซริง อ๋อ ไซริง ไซริงคิด อ๋อ อ่านมาผิดว่าสกายเน็ตนะครับ leopard skin สองอัน เท่ากับค่าตัวเดียวก็ได้ ไม่ต้องคิดมาก ปะ อ๋อ อืม Fit and Firm นะครับ อืม ปะ Fit and Firm ประจำ อืม ทางนี้ขึ้นได้ป่ะเอ่ย เช็ค เช็คดู เช็ค เฮ้ย what the fuck เช็คไหม เช็ค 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 hand เช็ค hand โอ้ไม่ได้เช็คอะไร เช็คกระดูด เช็คกระดูด เช็คกระบอมมา เช็คกระดูด เช็คกระบอมมา โอเค เจอแล้ว ไปได้หรือเปล่าเหอะ ที่รู้ โอเค โอ้ โอเค อืม นัดเดียวหลับ หลับอย่าตื่นนะ ขอของกัน อืม ตื่นกูงอนนะ ชึบ เดียไฮด์ คราฟติ้ง อะไรหนอ ล็อกเก็ตแพ็ค อืม ดิงโก้เพรส อ๋อ หนังดิงโก้ คุ้นๆนะเนี่ย มันเคยฆ่าได้อยู่ แต่มันคล้ายๆหมาอย่าลง มีสิทธิ์ลงนะครับ สัตว์ ไอ้บั๊กยิงกูขนาดนี้เลย โอเค เก็บมีอีกไหม โอเค ไม่มีลูกเพชรกันยา โอเค สถิตอยู่แถวนี้นี่เอง มา
Compass points down the hill.
คอมพาส อะไร no อ่า ไม่ อะไร ฮัลโหล ไม่เลวนี่ History Time กัปตันลิงกอง เอ้ย ลองกอง
Even old Pharaoh
อืม
building one before King Hagan
เชง
Empire. Nobody knew where the tomb was. I get it.
โอเค
Bon voyage, mate.
อืม ที่โอเคไม่ได้หมายว่ามันพูดนะครับ no problem ชึบ ลิงคอง is presum โอเค สุดยอด ชึบ ปีน ชึบ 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 โอเค ปะ เอ้า แล้วมันเข้าได้ไงวะน่ะ มันเอามีดแงะเข้าไง แปลกใจมันทำได้ไง จิตใจมันทำด้วยอะไรวะ อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ อืม โอเค โอเค อืม ถีบ โอเค ฟองเห็นไปตรงพุ่น โอ้โห อย่าทำอย่างนี้ ไม่ว่างแล้วครับ ไปเด้อ โอ้โห ไปเด้อ วันทูทีตูม โอเค กว่าจะตาย โอเค มา โอเค fuck me ตายในท่าที่สวยงาม โอเค มีชุดเกราะ ชึบ skill ไม่มีให้อัพแล้ว crafting อืม หมดตูดแล้วทีนี้ ค่อยไปเอาที่เกาะ เกาะผู้หญิงแดก <laughs> อ๋อ เตรียมกระสุนให้พร้อม โอเค โอเค ปะ บุกหน้าเดียวครับ กระเนต โอเค โอเค หาที่อยู่ได้แล้ว อืม อัด โอเค ไป ไป ทางเดียวครับ ไปด่วนๆนะครับ วิ่ง จ็อกกิ้ง ไป ปืนแรงอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง อ้าว โอ้โห รีบๆอยู่ วัยรุ่นใจร้อน แล้ว คนเรียก โอ้โห โอเค ทางเดิม อือหือมาแลมโบ้ ใจเย็นดิอย่ารัวอย่ารัว ชึบโอเคปะ หมดปัญหาการเมืองแล้ว อืมตอนนี้อย่าวืดเองนะครับ จะตายดีอะ จะได้จะตายดีไม่ตายดี เออ เล่นท่ายาก อืม ไซริงไซริงเน็ต โอเคปะ สนพร้อมใจพร้อมปะ เราพร้อม
Acid definitely not going in there.
บ่อ บ่อแบบนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย อืม โอเคสบายพวกทหารโอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พื้นที่อย่างนี้อยู่ไม่ได้แน่นอนครับ มันมีที่ให้เราไปอยู่ โอ้โหใจเย็นใจเย็น โอ้โห มันยังจะอันนี้อีกเนาะ ใจเย็นดิ โอเค โอเค ไป สดินสปินกันเถอะ โอเคอะไรกันเนี่ย โอเคปะหมดปัญหา โอ้โหคัน เป็นโรคผิวหนังนะเจสัน เห็นอะไรก็ไม่รู้ บ่อน้ำกรดนะฮะ ปะ โอเค เจอก็สาดใส่ให้หมดแม็กเลย อืม
Same door as last time.
ชึบชึบอ่าหมุน เหมือนตุ๊กตาไขลาน โอเค เดี๋ยวเจอน้องเฮกนะ งูด้วย หนูไม่อยากเจอแล้วนะ
Open sesame. Wow,
มันมีทางให้ไปอยู่นะเนี่ย
huge.
โอเคปะ
Oh man, it smells like sulfur. That or I have really bad B O.
โอเค ทางนี้ครับ มาถูกแล้ว ทางประจำ จำได้ดี โอเค ปะ ปีน จึบ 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 โอเค เจสันปีนได้อย่างนี้ก็สุดยอดแล้ว
Seen this for hundreds of years.
โอเค อ๋อ จึบ จึบ ไขลาน ให้ตรง มันต้องมีเฮแน่นอนนะ ไม่มีเฮไม่ใช่ฟาคายครับ อืม
This guy was really, really crazy.
อินแท็ก อืม ดันไปข้างๆก็จบนะ โอ้โห อยู่นี่ไง วิ่ง ไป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  โอ้ย เกือบ โอ้โห แสงสว่าง โอเค ยังไงก็ผ่านเรียบร้อย ไม่มีปัญหานะครับ เฮ้ย เลงคอง สักเซสนะครับ โอ้ โอเคนะครับ เราก็จะไปหาไอเกบักกันนะครับ ผมรู้อยู่ไหน เราต้องรีบไปเลยครับ สปีดรีนมวัวเลยรู้ ปะ ไปกันตรงนั้นนะครับ แบททาว แบททาว คนเล่นจบก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ รู้ดีทุกเรื่อง เขาเรียกสปอยครับ สปอย สปอย สปอยเลอร์ คนละอย่าง โอ้ สปอยเลอร์ โอเค มา ไปทางนี้เลย ด่วนๆ ว้าว อืม ของไม่มีจะใช้จริงๆแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห ถือว่าจนถึงกับขีดสุด โอ้โห โอเค ชึบ จับปาดกรีด ปีดกาด ปาดกรีด ปีด เรียบร้อยปะ ไปหาท่านบักกันเถอะครับ ไอเกบัก กักเบนะ โอเค อัดเต็มแม็กนะครับ ไม่ต้องกลัวจะหมดไม่หมด ความเป็นจริงเราน่าจะยิงอัดใส่ไอ้บักแป๊บเดียวก็น่าจะจบแล้วนะ ชึบ ลายทหาร ชึบ โอเค ชึบ จับกรีด จับกรีด ชึบ กรีดเลฟ อืม บ้านบักอยู่ไกลนะเนี่ย อ๋อ you found
Found it. Go on. You go.
นายทำมันได้แน่นอน คิดคิดก่อน
All right.
คริส คริส คิดก่อน คริส ก่อนเซ่ อ๋อ
Gotta hand it to the Chinese. When they disemboweled you, they did it in bloody style.
body style
By this, like Shakespeare studying with his
kiss kiss
Please, no more. She said about you. I can't take it anymore.
อืม Oh my god เจสัน ฉัน ฉันออกไปจากที่นี่ที นะ
Okay?
ฉันเข้าใจ ฉันจะพานายออกไป
You gotta promise me.
โอ้โห มันทำมึงใช่ไหม ใช่
Bad.
ดู
I am great
อ๋อ
And, uh, I'd really like to show my appreciation.
เดี๋ยว ชอบ ชอบโชว์อ๋อกำ กำเล็กนี่หว่าเฮ้ย เดี๋ยวใส่
Actually, what I said was key.
ไม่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  คิส คิส ไปจากไหน
You are almost you are.
อืม
I'll take it bloody if you like.
โอเคนะครับ
Ain't rare.
โอ้โห โอเค จะสู้ โอ้โห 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 เกือบไม่ทัน โอ้โห จับกูโยนเลย จะได้ฝากอัพฟอร์ อือหือ สปีดเลยนะมัวไอ้อึ๊บ อืม ชึบ ถีบ <laughs> ไอ้เก๋เอ้ย ไม่น่าไม่มีเมียเขาสักทีฮะ
I've got you. Jason.
เจสัน เขาตายแล้วใช่ไหม
It's gonna be okay.
ทุกอย่างต้องโอเค
We'll be safe.
ฉันจะพาไปหา ไปหาที่ปลอดภัย อ๋อ โอรี่มาแล้ว เดซี่มาแล้ว ลิซ่ามาแล้ว คิสมาแล้ว ขาดใครคนหนึ่งนะ เออ โอลิเวอร์ ขาดน้องชายแต๊ๆของเรา หรือเปล่า ใช่น้องชายแท้เปล่า อ๋อ โอเค ก็ โอเคนะครับ โอเค
Easy, easy.
เดซี่ ลิซ่า และโอลิเวอร์ อยู่ที่เนี่ยแหละ
Look, just
ดู
don't tell them about
อย่าพูดให้พวกเขาฟังนะ โอเค ฉันไม่ไปทำหรอก
It's fucked, man.
โลกใบนี้มันเหี้ยนะ
I can't.
อืม
You come back from
ฉันทำมันไม่ได้ No for me to live.
I'll get Riley, and we'll be back in Santa Monica.
ซานตามานิก้า ซานตาโมนิก้า
Riley's
ไวรี่ตาย ฉัน ฉันขอโทษ
tried to escape and they
ฉันที่หนีออกมาก่อน ช็อตฮิม
Sorry.
คิส เฮ้
Hey.
เฮ้แมน What happened เกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ย
Story.
เรื่องยาว
They killed him.
อืม วัดและหอย
One
motherfucker พี่ชายของฉัน
All of them. I swear.
โอเค เฮ้ เจสัน what's wrong เป็นไรเหรอ
Riley's dead.
ไรลี่ตาย ไรลี่ตาย โอลิเวอร์ก็อยู่นี่นี่ ขาดไรลี่จริงๆด้วย
Stop making this
Stop
What's my brother?
ทำไมพี่ฉันตาย อันนี้เดียว อ่า โอเค
Okay.
โอเค Need me โอเค กูไปก็ได้ ไม่อยู่ละ อืม ไปอย่างแรก งั้นขอจบพาร์ทนี้เพียงเท่านี้นะครับ
All that's left is a window to my soul. Come and get it.